ฮ้อนมาพี่น้อง ทอดไก่ ตำบักหุ่ง หน่อไม้ฝรั่ง หวาน เสียดายว่ามีข้าวเหนียว ไม่มีข้าวเหนียวก็กินได้ จะผักไงล่ะพี่น้อง อยู่นี่ หน่อไม้ฝรั่งสีขาวเด้อพี่น้อง ต้มผัดทอด ได้ทุกอย่าง ผัดใส่น้ำมันหอยของแซ่บ แหนเลย อย่างเดียว ต้อง <coughs> ใส่มือเลยค่ะ ใส่มือกินเลย ใช่ไหม